สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจี๊ดพารวย แม่นางพารวยเด้อค่ะมือนี้มือนี้ค่ะก็มีสายด่วนเนาะค่ะจากพระอาจารย์ลึกลับเนาะค่ะโทรหาทีมงานของพอฮีห้าพารวยนะคะแล้วก็ทีมงานเดียวกันเนี่ยค่ะเขากับจี๊ดพารวยเนาะค่ะเพิ่นให้เขามาหาด่วนเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีตัวเลขเพิ่มเติมขึ้นกระดานเนาะค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่เนาะคะเฮาสิได้ไปติดตามรับชมรับฟังน้กันเนาะค่ะว่า เพิ่นมีตัวเลขเพิ่มเติมขึ้นกระดานตัวใดเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วเนาะค่ะของเพิ่นนี่กะ แตกสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ ในมือโค้งสุดท้ายพอดีเนาะค่ะค่ะ เดี๋ยวเฮามาไปรับชมรับฟังน้กันเลยค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
สถานการณ์ครับเจริญพร
กราบนมัสการครับปู
นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
นะคะ วันนี้เอารางวัลมาส่งปู่นะคะ
โอ้ปูตังเหรอเจ๊
โอ้ มีรางวัลมาส่งปูอีก
เอาเอารางวัลที่หนึ่งติ
เอาหลายแท้
เอาเลยนะคะ ปู่ค่ะ
ตัว
มันบ่มีเงินสิให้เจ้าหรือก็หลายปานนั้น
ตัวใดล่ะเพิ่นสั่งไว้น่ะ
พอนะ
นั่นละเก็ด
เอาพ่อใหญ่เฮฮาเนิน
คันว่ามีปูกับแบ่ง
เนี่ยแบ่งเอารอดกับผู้ใดอันนั้น
นั่นปูแล้วว่าแล้วสิแบ่งเดี๋ยวค่อยให้ปูเอาแบ่งให้
แล้วแต่ปูสิแบ่งให้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีจักใบเจ๊กินดาอยู่นี่
แม่นค่ะ
เศร้า
ยี่สิบใบนะครับยี่สิบใบ
แต่ว่าแต่นเปอร์เซ็นต์ไปล่างมันสิน้อย
หืม
เปอร์เซ็นต์ไปล่างมันจะน้อยก็ว่าจะบนเออ
ตัวนี้บ่ปู
เอารางวัลที่หนึ่ง
แต่แรกว่าเสียนั่นอยู่บ้านนี้เพิ่นว่ามันสิไปบน
อืมนั่น
อืมเพิ่นมาบอก
โอ้
อืมคันหาสองนี่แม่นอยู่
หาสองมาลาง
หาสองมาลาง
ยี่สิบใบนะครับสองเจ็ด
เจ็ดสอง
สองเจ็ดนะครับ ว่ามันเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สองเจ็ดอย่างเดียว
เจ็ดสอง
อยู่
ก็มี
ก็มี
น้ำกัน
บ่
อยู่น้ำกัน
เจ็ดสองสองเจ็ด
บ่
อย่างละสิบ
ค่อยกลับให้แล้วยังบ่กลับน้ำข่อยอยู่
เจ็ดสองก็มีเห็นจ้ะ
เจ็ดสองเพราะว่าพีออกมามันเห็นแตะเจ็ดสองไล่ยาอยู่
ยังแต่สองเจ็ดนี่
โอ้สองเจ็ดเจ็ดสองเอาพี่น้องครับ
เมาปีนท้องอีกเลย
เปอร์เซ็นต์ลงล่างมันเป็นหาสองว่าสันปูว่า
ยี่สิบใบ นะครับ
เปอร์เซ็นต์ลงรางมันมัน
หาสองตีปู
แต่ว่าเฮาก็เอาไว้เช่นถ้าหาเทียนถึงรางวัลที่หนึ่ง
ปูเว้าดังๆหนุนนุ่นยาน FC หนูบ่ได้ยิน
โอ้ข่อยก็บ่ได้แปดหลอดปานนั้นเนาะ
FC หนูนี่
อันนี้คือหลวงปู่หลวงตาคนสร้างเกจินดาแล้วถ้าปู่สิเอาเท่าใดแล้วก็คันบ่เอาก็
จ้า
เอาขึ้นมา
แบ่งขึ้นมาให้
วางไว้วางไว้วางไว้ก่อน
นะครับ
ครับเอาว่างไว้กันปู
เอาแบ่งให้แอดมินผู้ละใบสองใบก็ได้ปู
ให้ปูเป็น
ให้ปูมันแบ่งโชคให้
แบ่งให้บัก
ผู้ใดสิได้ตัวใด แต่ว่าตัวท้ายนี่คือกันอยู่แต่ตัวหน้า
รุ่นเอา
รุ่นเอา
ปูอันมาวัดนี่มีแต่คนขอสามซา
หึ
สามซาเด็กน้อยมันฮอดกันน่ะติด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 นะปู
นี่ใส่ล่ะ
ปูบ่รู้เรื่องนำ
ปูบ่รู้เรื่องแม่นแล้วนอนแต่อยู่วัดเนาะ
โอ้
เล่นกับว่าโหแล้วเนาะปูเนาะ
ก็จะ ก็จะปูไปเต้นสามสายอยู่ว่า
<laughs> พี่น้อง ปู
แต่ก็ปูไปต้นสามตัว
บอกว่าเด็กน้อยมันขอสามซาปูบอกว่าปูหูเลี้ยงนอนแต่อยู่วัด นะคะ โอ้ยยุงมันหาข่อยอีหลีตัวนี้
เอาเนี่ยนะครับ เจเจจินดา
เอา
บริจาคเลียดมันนะ
ที่
เราตาแล้ว
ถ้าเราบอก
ข่อยท้าแล้วข่อยท้า
บริจาค
ยังตาอาบ
บริจาคกันนะ
เพิ่
ตัวนี้
เออบริจาคเรียกน้ำแนวสันปูว่า
นเน้นเจ๊จินดาผู้ใหญ่
เลียดเจ้าเป็นตาแซ่บเนาะ
อืม
มาแต่แม่มันบนนอกปักสมตายก็ร้องเบิ่ง
เจ็ดสองสองเจ็ดเท่านี้แหละครับ มีเจ็ดสองสองเจ็ดแล้วก็แต่ว่าปูว่าบ่น่าจะมาล่างว่าสัน
อย่างละสิบใบ
เดี๋ยวผู้เขาเจ้าซื้อไว้ก็ให้เขาเจ้าเอาเด้อบ่เป็นหยังดอก
เจ็ดสองสองเจ็ด บ่แน่นอนว่า
ปฏิว่าฟาดโทคือสิแม่นคักแท้ปฏิว่าเด้
สิมาว่าปูอีกที
เออ
เป็นไปได้หมดละ
ก็แล้วแต่เพิ่นน่ะเนาะปูเนาะ
เออ
เพราะว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปได้หมด
ว่า
ก็คิดว่าซื่อๆเนาะปูเนาะ
เบิ่งให้ข่อยเลยเด้อเจ๊คลิป
เอาบานนี้ก็มาฟังจากปากปู
ทายข่อยเลยเด้อ
แต่ว่าดัน
ปูจะมีหยังบอกสู่ฟังแน่
ข่อยสิไปเบิ่ง
เวลาเมื่อวัน
นะครับ
วันวันศีลแปดบ่
เมื่อศีลแปดติปู
ศีลแปดเออศีลแปดนะไม่ศีลแปดเพราะว่าสิเฮ็ดอันนั้นนะเฮ็ดอันพระใหญ่นำเรื่องสิ
เท่บ่ปู
เออสิเทพื้นแล้วก็อาจจะฟุกงวดนี้ก็สิฮัดสิได้ใส่อันนั่นใส่หลังคานั่นนี่
อืม
ฝันเด้อนี่เด้อฝันโซกันกับผีเด้อ
โอ้อันนี้
โอ้ฝันติ
เออบ่แม่นอีหลีเด้
ฝันดิเนี่ยปูฝันดิ
เอ้า ว่ามัน
ฝันนี่
ปูฝันเหมือนวันพระแปดคำบ่ค่ะ
อ่า
โอ้
ฝันว่าจังไดก็ปูลืมฟัง
ฝันนั่นนี่ว่าสิเฮ็ดอันนี้ละ
เทพพระ
อันนั้นเฮ็ดพระนี่ล่ะสิเฮ็ดอันแนวมุงอะนะ
ครับ
ไอ้โสกัน โสกันมานี่ว่าโอ้คันถือกงวดนี้จังๆนี่ไข่อยู่เนาะซั่นดอก
อืม
พอได้สิได้เฮ็ดหลังคาได้แล้วก็ทาสีใหม่เฮ็ดแต่งเฮ็ดใหม่บูรณะใหม่บ่ให้ตากฝอกตากฝนว่าซั่น
โสกันในฝันหมอปู
นั่นในฝันนี่ล่ะ
โซ โซกันกับผี
เออบ่แม่นอีหลีนี่โสได้ในฝันนี่
อ๋อ
บาเนี่ยเราเลยว่าเอ้ามันก็นั่นถือกมันก็สิถือกอยู่เดิล่ะเลขว่าซั่น
อืม
ถือกอยู่ว่าซั่น
โอ้ผู้อยู่ในฝันนั่นเพิ่นเว้านะ
อ่าแล้วว่าว้ายถือกตัวใดเอ้าก็ตัวสมบ่ให้เด้มันก็ก็ถือกอยู่ตัว
อืม
ห่วยเอาให้มันก็หลายตัวเด้ซั่นดอกเขียนไว้กระดานนั่นตั้งทั้งนั่นพุ่นน่ะบานี่เราเลย เอาสามใส่แล้วท่าน เอาสามใส่หน้าได้อว่าซั่น
เอาสามใส่หนา
หลักร้อยเอาสามใส่ว่าซั่นอันนี้มันเป็นหลักมันเป็นศูนย์เนาะ
ครับ
มาเอาสามใส่
นั่นเริ่มสมุดเขียน
อยู่รถอยู่รถปล่อยไปเอาไป
บ่บาน บ่แล้ว
มาแจมา
เดี๋ยวให้เจ๊จินดาเดี๋ยวมา
มันอยู่ในรถไหมค่ะปู
ผู้ฟังผู้ว่าไปตัว
อ่ะไปแปลมาให้
เออไปเด้อ
โสกันเพิ่นว่าให้เอาสามไว้
ยามยาม ยามนั้นจังรีเทิร์นก็ได้ดอก
จ้ะ
รีฟังหลายๆรอบก็ได้เลย
ฝันที่แรกปูว่าว่าแมันเล่า <laughs> มือวันพระแปดคำ
บ่แล้ว
อืม
ฝันดิ
ฝันคักๆเนี่ยติปู
อืม
ให้เอาสามไว้ข้างหน้าติปู
อ่าสามข้างหน้า
เป็นสามแต่เพราะว่าตอนแรกปูให้ตองวดมาศูนย์เจ็ดสองเนาะค่ะ
อ่าเพิ่นว่าเลขมันนั่นถูกแล้วล่ะมันอยู่ในหันน่ะ
เพิ่นเล่ม
เพิ่นว่ามันบ่ปู
เออวันนี้ก็เลยว่าโอ้ยมันก็หลายโตนะเขียนไว้อั่นกากซากอยู่เลยว่าเอาสามเราเลยว่าเอาสามใส่
เพิ่นว่าเอาสามใส่
อ่า
เอาใส่ตัวเจ็ดสองนี่บ่ปู
นี่เราใส่ตัวเก็ดสองนี่ล่ะ
เด้สามเจ็ดสองสามสองเจ็ด
นี่เลยเขียนไว้
แล้วอันตัวแดงอยู่อันตัวแดงสองตัวหั่นเด้ปู
ตัวนี้หันตัดลงมาจากตัวนี้ซื้อนี่
อ๋อ
นี่หาหกหกหารวะก็เลยเอาหาเจ็ดใส่ซื้อหรอก
ค่ะ อ๋อ ปูเลยขึ้นแต้มให้
เออขึ้นแต้มลงแต้มซื้อหรอก
อืม
เพราะว่าเพิ่นใหญ่อันเมื่อเช้านี่เพิ่นมาจังหันเพิ่นเลยเอาบินมาให้เบิ่งปูเพิ่นถือวันเอ้าบัดสมอื่นเจ้าคือกลับ บัดอันสองเจ็ดกับสองหาเจ้าคือบ่กลับไว้แล้วนะ
อ่า
เฮ้ยมันเขาเอาบ่ลงให้ผมติว่าซั่นว้ายนี่แหละตัวมันสิออกเจ้าคือบ่กลับ โอ้สิได้กลับไปบอกไม่แล้วเราว่า <laughs> ซุมนั้นเรากลับเบิดแหมเราบ่อันนี้เราก็กลับ2002เราก็กลับ เรากลับเบิดซุมนั้นตัวนี้เราก็กลับ เราบ่กลับตัวตัวนี้ กลับอันนี่
เจ็ดสอง
นี่นี่นี่เราบ่กลับ เราบ่กลับเจ็ดสองนะ
แล้ว
อ๋อ
เราเอาแต่สองเจ็ด
เอาแต่สองเจ็ดกับอันหา
เออ
ครับห้า
สอง
เออคำหาสองไหม
สอง
สองหาพันบ่เอาเจ็ดสองกับบ่เอา
เออ ซุมอื่นเพิ่นกลับอยู่นี่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเราก็กลับ
จ้า บาดโตมันถือคนบ่กลับ
เออก็เลยว่าเอาตัวมันสิออกเจ้าคือบ่กลับห้วยเห็นแม่นบ่ล่ะให้เขาเขียนให้ดิปู่ว่าซั่น
อ่าบาทนี่ชัดเจนดีบ่บาทนี่สองเจ็ดเจ็ดสองห้าเจ็ดเจ็ดห้าโอ้เนี่ย
เนี่ยเพิ่นเลยว่าเอา เพิ่น
ห้าสองสองห้า
เดี๋ยวก็หาเจ็ด
หาเจ็ดก็มีคือเก่า
มีคือเก่านะ
แม่นค่ะ
กัตหาที่กัตตัดออกมาจากตัวนี้
จ้ะห้าสองนี่ล่าง
แต่ว่าตัวนี้ก็ ก็ระวังเฮาก็มันก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดนะบ่ค่อยอันนั้นปานใดเพราะว่าเพิ่นว่าหันเลขล่างอันต้องรอให้วันนั้นพุ่นว่าซั่นก็นึกว่าที่เจ้าสิมาวันที่15
ก็สิมาอีก
สิมาอยู่ดิปู
ปู
เพราะว่าหันวันที่15นี่คนมันก็สิอันวันที่อันวันศีลนี่คนเขาเจ้าก็สิมาหลายนะคนเขาเจ้า
ครับ
บางเว้นเขาเจ้าก็มาอยู่สองสามคัน
อืม
ว่าสินอนจักยีบก็บ่ได้นอนเลย
เริ่มหลายบ่ปู
นอน ว่าสินอนฝันยังเว้นก็นะวะ
คันงวดนี้เขาแห้งสิบ่มาหลายกว่าเก่าบ่ปู
ผู้อันเพิ่นถือกะลาเพิ่นมาเพิ่นสิมาเบิ่งอันหน้าต่างนี่เพิ่นสิใส่หน้าต่าง
โอ้
อ๋อ
เพิ่นสิมาใส่หน้าต่างให้ปูว่าซั่น
เพิ่นเลยว่า ปู่ถามเบิ่งว่าหน้าต่างนี่เท่าใดว่าซั่นแต่ละบานห่วยจักแล้วบ่ทันได้ถามซั่นดอกมันก็สิบ่หลายอยู่บ่อันปองใหญ่ว่าซั่น
ฮ้อน
เพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็เพิ่นถือหลายเด้
มา
สองสามแสนพุ่นเนาะ
เด็มของคอย
โอ้เพิ่นถูกหลาย
เย็น
เพิ่นก็เลยสิมาเฮ็ดให้ปู
เพิ่นเอาฝนตก
โอ้เพิ่นถือกหลายเนาะดีใจน้ำเพิ่น
เอาเห็ดปวก
อืมเอาเห็ดปวก
ออกอันนี่เว้าถามปูเห็ดปวกก่อนเด้อพี่น้องขออนุญาตอย่าว่าอันแอดมินนอกเรื่อง มันมันมันของก็ออกบ่ปู
หัวแตะว่าเมื่อวานเนี่ยจุ่มได้เท่าเพิ่นก็มาอันเสียหญ้าอยู่แล้วหน้าพระเพิ่นก็ได้อยู่ได้พ่อไปนั่นนี่ล่ะ
โอ้
ไปปนอยู่ติ
แสดงว่าป้านี่เขาก็ออกเนาะ
มื้อเช้านี่เพิ่นก็เลยมาเพิ่นเมื่อวางเที่ยงๆกันตัว
เพิ่นได้หลายบ่วันนี้ปู
จักแล้วหันบ่ได้เบิ่งนำเพิ่น
อืม
วันนี้จุ่มมันนั่นก็เจ้าก็รถปิกอัพก็เจ้าก็เข้ามาเพิ่นก็เลยออกเมื่อเพิ่นก็เลยออกเมื่อก็กัน
ค่ะก็สรุปตัวเลขเนาะค่ะสำหรับปู่ลึกลับเนาะค่ะ เพิ่มเติมมาเนาะค่ะที่เพิ่นเพิ่มเติมมากก็คือเพิ่นให้เอาสามใส่ข้างหน้าเนาะค่ะก็เพิ่มเติมมาเป็นสามสองเจ็ดเนาะค่ะ ตัวนี้เน้นสุดๆเนาะค่ะ แล้วก็ล่างห้าเจ็ดเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะสำหรับเลขเพิ่มเติมที่เพิ่นขึ้นกระดานให้เนาะค่ะ เดี๋ยวประมาณวันที่สิบห้าเนาะค่ะ หรือบอกะเสาร์วันที่สิบหกเนาะค่ะแอดสิกับทีมงานเนาะค่ะ ทีมงานมาตรการสิเข้ามาอ่าตามคนสุดท้ายให้อีกเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะแม่น เพิ่นจะแม่นสุดๆนี่ก็คือโค้งสุดท้ายเลยเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังนะคะท้ายคลิปนี้ขอขอให้ FC ทุกท่านถูกหวยรวยเงินทองนะคะเฮงๆปังๆนะคะ ในวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 เนาะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ